ความเร็ว 5 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
Someone tell me why. Someone tell me
Okay, yeah. I don't need this no more.
สวัสดีครับ <coughs> ยินดีต้อนรับสู่ช่อง lufyyykoon นะครับ ตอนนี้คืออยู่เป็นหัวหิน vlog นะ ตอนนี้เป็นเวลา 6 โมง เป็น vlog สบายๆ คิดว่าน่าจะอยู่โรงแรม most of the time กินดื่มชิล เย็นเตรก เย็นใจแน่จริง เย็นทุกอย่าง จะพยายามถ่ายนะครับ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวดูก่อนเพราะว่าเหนื่อยมากเลย เดี๋ยวดูอีกทีว่า feel จะยังไง ตอนนี้มานั่งที่คลับใช่ป่ะ ผมได้ club benefit ก็คือกินดื่มกินไวน์ไป3แก้วละ แล้วดูร้านอาหารโรงแรมก็อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่เพราะมาคนเดียวไง ก็เลยคิดว่าเดี๋ยววันนี้น่าจะออกจากคลับแล้วก็เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศเร็วๆสวยๆ เพราะว่าเดี๋ยวแสงมันจะหมดละเมื่อคืนนอนตี 2กว่า ตื่นเช้า นอนไม่ค่อยหลับ งง ตามวัย ลองดูสิ เป็นยังไง นี่ผมยังไม่เห็นนะเนี่ย แบบนี้นะครับ บาร์เดฟลีกบาริโรนะ ก็ถือว่าห้องใหญ่นะ เดี๋ยวไป enjoy ก่อน เจอกันพรุ่งนี้ครับ เมื่อกี้ทา body lotion ของ Byredo Body Fix นะครับ ก็คือหอมไม่ต้องใช้น้ำหอมก่อนนอนวันนี้ คุณนายครับ มา เมื่อกี้เราไปกินข้าว มีความหงุดหงิดเล็กน้อย เพราะว่าคนเยอะแขกเยอะครับก็ช้า แต่ก็เอาไม่เป็นไร ผมกลับบ้านมา เอ้ยกลับห้องมาอาบน้ำเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว ทาครีมวันนี้จะโชว์การแบบแต่งหน้านิดนึงเป็นการแต่งหน้าแบบจัดเต็มหนึ่งครั้งในรอบหลายเดือน ผมก็ทา Essence ก่อนใช้นี้นะ สูตรผู้ชายมันน่าจะมีอย่างอื่นที่มันเกินความจำเป็นแต่ว่าอากาศมันร้อนอะไม่ไหว เนี่ยผมก็ ทากันแดดนะครับกันแดดก็จำเป็นนะ ตอนนี้ไม่ใช่ตัวที่ผมพัฒนาอยู่เพราะว่ามันหมด ใช้บ่อยจนมันหมด อันนี้ไม่บอกว่าใช้อะไรเพราะเดี๋ยวมันก็โปรโมท ทีนี้มาเริ่มแต่งแบบแต่งเต็ม ผมใช้นี้นะ ของ Bobbi Brown ตัวเนี้ย ที่เป็นตัววิตามิน เนื้อมันก็จะเป็นแบบ เนื้อมันจะข้นๆหน่อย มันก็จะ ให้งานผิวที่แบบฉ่ำนิดๆ แบบดูสุขภาพดีแบบ no make up นิดหน่อย ก่อนอื่นผมจะทาปากก่อนงงปะมันจะได้รู้โทนปากเนี่ย มันจะได้เห็นสี อันนี้ก็ต้องดู personal color ตัวเองนะ ผมใช้ของ Chanel ทีนี้ใช้ cushion ซึ่งเป็นยี่ห้อ Esper ของเกาหลีนะ จากนั้นก็คืออันนี้ใครตามผมประจำก็จะคือจะรู้เนาะทำให้มันแบบมีความสีแดงนิดนึงเป็นอย่างนี้ สีเลือดกำเนี่ยผมก็มา แตะที่หน้าที่แก้มนิดนึง หน้าผากหน่อยให้มันมีความแบบ บ่มแดดนิดนึง โอเค ใส่ ออยใส่ผมนิดนึงมันจะได้แบบไม่ติดกันมาก ไม่เสร็จอะไรมากมายแล้ว ใส่แว่น ได้ปะ เออได้ โอเค เดี๋ยวไปแล้วครับ เดี๋ยวไปนั่งทำงาน ตอนนี้กลับมาที่คลับนะ เดี๋ยวนั่งทำงาน นั่งทำคอนเทนต์ แล้วก็เอาหนังสือมาอ่านด้วย Trend Finder เป็นแบบเจาะจุดแข็ง 2.0 เราจะได้รู้ว่า จุดแข็งเราคืออะไรเนาะคือแต่ก่อนนะเราถูกปลูกฝังให้ว่าเราต้องแก้ไขจุดอ่อนใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วอะมันทำได้นะแต่ว่าเราใช้เวลายากมากเราใช้เวลาเยอะมากเราใช้ effort เยอะมากในการแก้ไขจุดอ่อนมันก็เลยมีเหมือนแนวคิดใหม่ที่ให้รู้ว่าจุดแข็งคืออะไรแล้วเราก็พยายามเหมือนขยายผลน่ะ จุดแข็งของเราตรงนั้นน่ะซึ่งมันดีกว่างานที่ว่าคือ เรื่องแผนธุรกิจผมในอนาคตแล้วก็ต้องทำคอนเทนต์ด้วยต้องเขียนสคริปต์คอนเทนต์ด้วย ไปทำงานก่อนครับ หลังจากนั่งทำงานคิดคอนเทนต์หน่อยนึงนะครับแล้วก็คิดว่ากลับมาเปลี่ยนชุดเหลือไป cardio สักหน่อยกรุบกริบ ให้พอเสียเหงื่อแล้วค่อยหาอะไรกินดื่มจริงๆขี้เกียจมากเลยแต่ว่านั่งถ่ายโซเชียลแล้วก็เห็นว่าเหมือนมันมีแนวคิดหนึ่งว่าอย่างน้อยๆเราควรจะดูแลร่างกายจิตใจตัวเองในทุกๆวันผ่านอย่างเงี้ยออกกำลังหรือทำอะไรที่ทำให้เราพัฒนาขึ้น ก็เลยคิดว่าอ่ะมาฟิตเนสแล้วกัน ครึ่งชั่วโมงแล้ว แต่ว่าเครื่องติดขอต่ออีกหน่อยแล้วกัน <laughs> ตอนแรกจะเอานิดเดียวตอนแรกจะเอา30 40ก็ได้สู้จะได้กินอะไรอย่างอื่น อ่ะต่อไป ชิลกันชิล ตอนแรก อาจจะนั่งถ่ายรูปคอนเทนต์ชุดว่ายน้ำแต่ว่า อย่าดีกว่า <laughs> คนเยอะงั้นเดี๋ยวไปคลับมันต้องแต่งตัวแบบ proper นิดนึงครับคือเขาห้ามใส่ swimsuit จริงๆแล้วเนี่ยอย่างตรงบาร์ตรงเนี้ยที่เป็นในน้ำอ่ะ ก็น่านั่งอยู่นะ จะว่าไป ว่า landscape ที่นี่สวยดีนะ อันนี้ก็คือแบบห้องที่มัน แพงหน่อยหลังจากไปเดินแค่ถ่ายคอนเทนต์นี่เราก็ร้อนมากยังไม่ถึงเวลา evening cocktail นะแต่ว่า ไม่ไหวขอมานั่งก่อน ร้อน เดี๋ยวดื่ม drink นิดหน่อยแต่ฉันภูมิใจกับชุดมากเลยนะ ชุดมันคือแบบ ชุดมันคือได้อะชุดมันคือมันใช่ ฉันภูมิใจในความเยอะของตัวเองจริงความ styling ของตัวเองจริง กด Grab สั่งข้าวเหนียวหน้าปลากับมะม่วง จริงๆแอบกินมาเมื่อวานนะครับ อร่อยมาก แบบอร่อยอ่ะ ชื่อร้านว่าข้าวเหนียวมะม่วงแม่อารีตลาดโต้รุ่ง ฉันแก่แล้วฉันเครียดไปเดินตลาดคนเดียวอ่ะ ฉันก็สั่งอาหารมาแล้วกัน <laughs> ไม่ว่ากันนะ ตอนนี้คือสลวนนิดหนึ่งละ เพราะว่า แก้วที่ 3ละ ทุกอย่างมันกำลังจะดีแล้ว แต่ว่ากลับห้องมา ให้ดู makeup room ยังอยู่ เราเดินมา ทุกอย่าง เหมือนเดิมขณะนี้เวลา 1 ทุ่ม 5 นาที คืออะไร เนี่ยดูทุกอย่าง เหมือนเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิม โอเค ฉันนอน Airbnb เหรอ หรืออะไร หลายครั้งแล้วอะ ตั้งแต่มาแบบบ่ายโมงก็เหมือนเดิมอะเขาอาจจะมาทำบ่าย 3 I've been away from my room for I think 5 to 6 hours and no one came here. There is no room service here. I don't understand. This is not okay. I came here many times and I try not to expect anything because I come here alone and this is the entry room that I book. No expectation. You destroy all of my good experience today. น้ำไม่เปลี่ยนของไม่เก็บ Intercontinental หัวหินจะนอนโรงแรมนี้เพื่อไม่โอเค โอเคครับ ทุกคนคงเห็นแล้วเราว่าเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้ผมก็ อารมณ์เย็นลง บ้างละ หลังจากที่ได้กินข้าวเหนียวมะม่วง คือถ้าให้พูดแบบใจเป็นกลางนะ ก็คือ กลับห้องมาห้องมันทุกอย่างมันเหมือนเดิม ไม่มีแบบการเก็บอะไรเลย คือถ้าเก็บแล้วผ้าไม่ได้เปลี่ยนหรืออะไรอย่างเงี้ย เราเข้าใจได้ว่ามันเป็นเรื่องแบบ environmental friendly ไง แต่ว่าอันเนี้ยคือทุกสิ่งทุกอย่างอะเหมือนเดิม มั่นใจได้ว่าไม่มีใครเข้ามาตรวจอะไรเลย คือจริงๆแล้วอะโรงแรม 5 ดาวขึ้นไปอะนะเขาจะต้องมี turn down service ก็คือแม่บ้านเข้ามาแบบเอา slipper มาวางปิดผ้าม่าน ปรับแสง เอาน้ำมาวางตรงหัวเตียงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอันนี้ก็ไม่มี คือจริงๆแล้วว่าการ turn down อ่ะไม่ได้ matter อะไรหรอก เพียงแต่ว่าถ้ามันมีการ turn down อ่ะเรื่องนี้มันก็จะไม่เกิดขึ้น เพราะว่า maid ที่เขามาเห็นว่ามันยังไม่ได้ turn down เขาก็ต้อง cleaning ใหม่ถูกปะแต่ว่าอันเนี้ย even turn down ก็ไม่มีตอน1 ทุ่มกว่า มันเหมือนเป็นฟางเส้นสุดท้ายเนาะ ของผม เพราะว่ามาครั้งนี้ผมมาคนเดียว แล้วผมก็จองห้อง ราคาถูกสุด ทีเนี้ยมันด้วย status อะไรมันก็ได้อัปเกรดแหละ แต่เราก็ไม่ได้คาดหวังมาก เพราะว่าเราจองห้องถูก มันเป็นช่วงหยุดยาว ซึ่งมันก็จริงคือลูกค้าเยอะ แต่ว่ามันก็มีเรื่องผิดหวังที่เราไม่โอเคอ่ะ2-3เรื่องซึ่งเราก็เก็บมาโดยตลอด เรื่องแรกก็คืออาหารเช้าเนี่ยสั่งอาหารเช้าไปเมื่อเช้าอ่ะ กับกาแฟผ่านไปครึ่งชั่วโมงก็ไม่มีอะไรมาเสิร์ฟในขณะที่โต๊ะแขกคนอื่นอ่ะก็คือมีดูแลตามปกติเราก็ถามไปก็เลยแบบขอโทษขอโพยกันใหญ่เนาะอย่างที่สองคือในคลับเราใช่ถามว่าขอกาแฟก็ไม่มี มาเพิ่มแต่เราเข้าใจได้ว่ามันมีความ human error ได้เลยเนาะผมก็เลยไม่ได้แบบอะไรอะเนาะแต่ว่าพอกลับมาถึงห้องเนี่ยตอน1 ทุ่มอะมันไม่มีแม้แต่แบบการเก็บขยะหรืออะไรไปเลยก็เลยเป็นฟางเส้นสุดท้ายก็เลยแบบปี๊ดมากเพราะว่าขึ้นมาแบบดูแลมารีบให้อะไรเงี้ยแต่ว่าสำหรับผมอะคือการคำอธิบายเขาคือพนักงานใหม่ซึ่งผมว่าอันนี้ไม่จริงแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องที่มีเหตุผลแล้วเราจะโอเคไงใช้อำนาจเงินเป็นใหญ่แต่ว่าเรามาพักผ่อนเราก็คาดหวังว่ามัน at least นะมันควรจะต้องมีแบบนี้แต่ว่าอันนี้คือหลุดตาม prototype อะเขาก็ต้องมีการดูแลลูกค้า offer late check out ได้6 โมงไหมหรือจะขออัปเกรดได้หรือว่าจะเอาไวน์อะไรประมาณนี้ซึ่งบุญกับบาปมัน compensate กันไม่ได้อะ โดยหลักความเป็นจริงผมก็รู้ตัวเลยว่าผมหงุดหงิดแล้วมันแบบมันไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นน่ะคือ offer ที่เขาเสนอมามันเป็นสิ่งที่เรา ไม่ได้อยากได้นึกออกปะแค่จะเล่าให้ฟังว่าถ้าใครไปพักโรงแรมแล้วมันเจออะไรแบบนี้ โรงแรมเขาก็จะ offer อะไรบางอย่างมาซึ่งเราก็ลองดูแล้วกันว่าสิ่งเหล่านั้นนะมันโอเคไหมอย่างโฮมเนี่ยเขาก็แบบเอาไวน์ไหมอะไรเงี้ยอย่างตอนนี้ก็มีไวน์มาละ เห็นไหม ซึ่งก็ผมไม่รู้จะได้กินหรือเปล่าเพราะว่ามาคนเดียวไง แล้วก็กินไวน์เยอะก็คงไม่ได้เนาะคืออย่างน้อยเราก็รู้สึกได้ว่าเขาก็พยายามจะ fix the problem อะ I can't pretend that it has been not happen อะมันไม่ได้อะก็เดี๋ยวไปอาบน้ำแล้วเดี๋ยวน่าจะถ่ายคลิปพักผ่อนครับเล่าสู่กันฟัง คลิปนี้ ฉันกะแล้วกลิ่นแปลกๆแม่งมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นจริงด้วย เริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยการไปกินข้าวนะครับ นี่เป็นชุดนอน ทากันแดดละแต่ฉันก็ไม่ค่อยเข้าใจในความเยอะของการ ใส่ผ้ากันแดด หัวก็เป็นแบบว่าเบสเฮดนิดนึง ขอให้วันนี้เป็นเรื่องมีเป็นมันโอเค เรื่องที่มันเกิดขึ้นมาก็ช่างมันต้องไป ใส่ใจมากยิ่งเราคิดเยอะมันก็ยิ่งอยู่กับเรานะความทุกข์ก็จะอยู่กับเราก็วันนี้วันกลับครับก็คือเดี๋ยวไปกินข้าวแล้วก็นู่นนี่นั่นตอนนี้กำลัง จะเดินข้ามฝั่งนะครับกินข้าวไปกินที่คลับหวังว่าจะไม่มีเรื่องอะไร โอเค ยังไม่ได้เช็คเอาท์นะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะไป นวด ซึ่งจองไว้บ่าย 2แต่ว่าไม่มีอะไรทำ ก็คือน่าจะได้นวดเลยนะครับแล้วก็เมื่อกี้ต้องลงไปเลื่อนรถเพราะว่ามันชาร์จไฟครบแล้วไงเดี๋ยวมันโดนค่าปรับ มาที่นี่ก่อนละกันจะได้ไม่ต้องแบบเลิกช้าเดี๋ยวกลับกรุงเทพแล้วก็ เย็นอีก เดี๋ยวเผื่อแวะกินอะไรที่กรุงเทพด้วย cheat day หรือเปล่า โอเคนวดเสร็จแล้วก็ดีนะครับ เป็นนวดโดยใช้ balm มันก็จะเหนอะกว่าน้ำมันแต่ก็รู้สึกสบายตัวแต่ก็ไม่ถึงกับหลับอ่ะมีเรื่องคิดเยอะ คือปกติถ้ามันแบบสบายมากมันก็จะหลับอันนี้ก็คือไม่ได้หลับแต่ว่าไม่ได้แย่เขาก็นวดดีนี่เดี๋ยวก็คงจะเช็คเอาท์ละเจอกัน โอเค กลับบ้านเรากรุงเทพ ก็หวังว่าชอบกันนะครับเป็นคลิป vlog 3 วัน 2 คืนที่หัวหินอยู่โรงแรมเป็นหลักเกิดเรื่องเกิดราวฉันควรจะเป็นทริปหอยทากพักผ่อนหย่อนใจแต่ว่าโอเค จ้ะกลับไปสู้ต่อทำธุรกิจต่อ ใครชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วไปดูกันใหม่คลิปหน้าว่าจะเป็นอะไรวันนี้ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย